เก็บต่อครับพี่น้อง ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮีย
คืองาม
ต่อครับพี่น้อง เห็ดนาแลครับ ดอกงามๆเลยครับ โอ้ คือบ่มีหมู่เนี่ยเนาะ ไอ้พี่น้อง เห็ดนาแร่ เห็ดนาแร่ กำลังออกเลย นี่พี่น้อง แต่ละไข่มัน งามๆเลยพี่น้อง ต่อเลยพี่น้อง ไข่หนึ่งไข่ เห็ดนาแร่กำลังออกเลยพี่น้องเอ้ย พ้ออยู่ ต่อพี่น้อง เห็ดแป้ง แป้งหนึ่งดอกงามๆ ต่อครับพี่น้อง เห็ดแป้งดอกใหญ่ๆ เก็บครับ เก็บเลย เห็ดแป้ง สองดอก นี่ สองดอกงามเลยพี่น้อง เห็ดแป้ง เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้อง พู้นน่ะ กำลังเกิดอยู่นี่ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้อง ปึ๊บ หนึ่งดอก นี่ งามๆ น้อง เห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ๆเลยครับ ปึ๊บ โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดครับ เห็ดผึ้งหวาน เอิงดอกเห็ดพี่น้อง ต่อครับ เห็ดแป้ง เห็ดแป้งหนึ่งดอก อันนี้เห็ดอะไร เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกหนึ่งดอกพี่น้อง โอ้ เห็ดละโงกลงทิพย์
สิบ่มี
ต่อเลยพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขา ต่อพี่น้อง เก็บต่อ เก็บต่อ เห็ดนาแร่ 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 เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดแดง เก็บเลยพี่น้อง งามๆเลยครับ เห็ดแดง ต่อพี่น้อง เห็นเห็ดบ่ครับ เพีย
นี่คือปลาเห็ดแดงนะ
อ้าวครับ เก็บพี่น้อง เห็ดแดง
ดูสิ
ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ย
จึ๊บ
นายสุเก็บเลยครับ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกครับพี่น้อง โอ้ย ดอกงามๆ พุ่นดอกหนึ่ง นู่น ไปพี่น้องตามไป เห็ดแดงดอกงามๆพุ่นนะครับพี่น้อง โอ้ย พุ่น ดอกงามๆเลยพี่น้อง พุ่นครับพี่น้อง เห็ดแดง โอ้ย เกิดคัก ไป ตามไปเอาดอกมันครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ย เขี่ยใบไม้ออกนะ เออ นั่นละ
แต่ว่าดอกบ่ใหญ่เนาะในป่านี่เนาะ
นี่ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง ปั๊บ สวยๆ พุ่นนะครับ เอ้ย พี่น้อง เห็ดแดง เห็ดนาแร่พี่น้อง เห็ดนาแร่ ตามอีกหนึ่งดอกพุ้นน่ะ เห็ดแดงตีลังกาก็มีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาไปเก็บแหละพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเก็บ พาไปเก็บ เก็บต่อพี่น้อง เห็ดนาแร่ เห็ดนาแร่ ไปเก็บครับพี่น้อง อึ๊บ เนี่ย ดอกงามๆเลยพี่น้อง น้องเบิ่ง มันตีลังกาถ่าเลยครับพี่น้อง เห็ดแดง ต่อพี่น้อง โอ้ย เห็ดแดงงามคัก เกิดเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย เก็บต่อพี่น้อง เห็ดแดงหนึ่งดอก โอ้ย ดอกเฒ่าซ้ำครับ บ่เอา เฒ่าก็บ่เอาครับ เก็บครับพี่น้อง เห็ดแดงดอกงามๆเลย บาด นี่ครับพี่น้อง ต่อพี่น้อง เห็ดแดง ตามไปด้วยอีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง ดึบ เห็ดแดง เห็ดแดง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ปานปลูกไว้วะ จุ่มกันเลยครับ เห็ดแดง เกิดอยู่จังซี่ครับพี่น้อง เห็ดแดงก็ได้ เออ เอาเลยพี่น้อง ปานปลูกไว้วะ เห็ดแดงดอกใหญ่ๆ ไปต่อพี่น้อง เห็ดแดงดอกใหญ่ๆ โอ้ เสียดายเฒ่าพี่น้องเบิ่ง เห็ดแดงเฒ่า โอ้ ได้ดอกหนึ่ง มีอยู่ครับพี่น้องเนี่ย ต่อครับ เอิบ เห็ดแดง ต่อเลยพี่น้อง <coughs> อยู่นี่นี่ เห็ดแดง ต่อครับพี่น้อง หนึ่งดอก โอ้ ยุงกะกัด พอยุง ครับผม เห็ดแดง สองดอก ครับพี่น้อง งาม เก็บต่อครับพี่น้อง ปาดเอาโลดไข่เห็ดแดง เนี่ย ตามมาด้วยอีกหนึ่งดอกใกล้ๆกัน พี่น้อง ต่อเลยพี่น้อง เห็ดแดง ดอกงามๆ ต่ออีกดอกครับพี่น้อง <coughs> งามๆเลย เก็บ เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บ จวดเลยพี่น้อง โอ้ ยุง กินต่อเลยพี่น้อง ต่อพี่น้อง โอ้ เห็ดดอกงามเลย ปึ๊บ นาน ต่อพี่น้อง อึบ ครับ เนี่ย ต่อเลยพี่น้อง เห็ดแดง ดอกงามๆ เนี่ย ต่อพี่น้อง ต่อครับ ต่อ ไข่เห็ดแดง เอาพี่น้อง สามดอก ชมกันยาวๆ อาจถ้ามันยาวก็จะตัดเป็น 2 EP นะครับ อันนี้เท่าแล้วบ่ครับ เนี่ย เนี่ย ต่อเลยพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ เนี่ย ตามด้วยไข่มันพี่น้อง เนี่ย แล้วก็ตามด้วยดอกครับพี่น้อง เนี่ย ตัดจึกเลย เห็ดแดง ยกข้ามไปอีกหนึ่งดอก นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดแดง เกิดหลาย งามๆ เลย ต่อครับพี่น้อง ต่อเลย เห็ดแดงยาวๆ เลย เห็ดแดง ต่อครับพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ เลย เห็ดแดง ต่อครับพี่น้อง เห็ดแดง ไข่มันครับพี่น้อง อึ๊บ ไข่เห็ด ต่อครับ สองดอกงามๆ ครับผม อึ๊บ เห็ดแดง เห็ดแดง พี่น้อง เห็ดแดงบ่พ้นใบไม้ เห็ดแดงครับพี่น้อง ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ ต่อเลยครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ต่อครับพี่น้อง เห็ดแดง ต่ออีกหนึ่งดอกพี่น้อง เห็ดแดง ปั๊บ เห็นเห็ดปั๊บพี่น้อง เห็ดแดง ต่อเลยพี่น้อง ปั๊บ เนี่ย แล้วก็ย้ายมาอีกข้างกันครับพี่น้อง ครับ งามครับพี่น้อง ต่อเลยพี่น้อง หนึ่งดอก โอ้ย มดกัด ต่ออีกหนึ่งดอกพี่น้อง เห็ดแดง ไปพี่น้อง ปั๊บ เห็ดแดง หนึ่งดอกครับ เห็ดแดง ต่อเลย เห็ดแดง ต่อครับพี่น้อง โอ้ เห็ดแดงดอกใหญ่ๆ เลยพุ้นนะ ดอกใหญ่ๆ งามๆ นะพี่น้องเก็บ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้น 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 พุ้นน่ะ เก็บกันพี่น้องโอ้เห็ดแดงหลายคัก เนี่ย เก็บมาละคอยถ่ายดอก ครับพี่น้องโอ้ยดอกงามเลยครับ นะครับ
มาหัด
หนุนดอกหนึ่ง
ขาบ่ต้องตัดเลยเกี่ยงคนหลอนงามงาม
ครับ โอ้เกิดเป็นแถวเลยครับนั่นดอกหนึ่ง นั่นนั่นนั่น เนี่ยดอกงามพี่น้องปั๊บมาเป็นแถวเลยพี่น้องพี่นะ เบิ่งครับพี่น้องเห็ดแดง
ใส่ตา
แดงเกิดเป็นแถวเลยครับพี่น้อง ตะกร้านึ่งล้นนะเด้พี่น้อง
ตะกร้าน่ารักมันล้นแล้ว
ครับ สองดอกจวดจาดฟาดบึ้มนะครับ งามมันหมานเลยพี่น้องมือนี่ ครับพี่น้องโอ้ ตะอ่อนเห็ดแดงพี่น้องเอ้ย ดูนะ ไปมาเก็บนี้เจ้าเนี่ยมาเก็บอุ้มเนี่ย ถอยมาเลยพี่น้อง นั่นแหละครับ
ดอกนี้ในเบื้องเนาถิ่ม
เน่ากระเป๋าอันนี้
เสียดายดู
เน่าปะ
เอาได้ปะ เอาเลย
นี่ดอกนึง อันไหนเอาไปได้กะ บอกมันละ รถพี่น้อง งามนะดอกหนึ่ง
จิ้มแล้วเจ้า
จืดถัดเลยครับจั่ว เอาเส้นนี่เถาเถาเรา บ่ได้บ่ได้
พี่ลำไยมากเพิ่งเด้เนาะ
ไปต่อพี่น้อง ปั๊บ เตรียมตะกร้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เด็ดเลยพี่น้องเนี่ยปั๊บ
หมานอยู่สองคน
ครับเนี่ยต่อเลยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆ สะอ่อนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะครับพี่น้อง เอ้ยคักๆพี่น้องคัก สรุปผลงานครับวันนี้มันหมาเลยครับเต็มสองตาพี่น้องคุณนะ เต็มสองตาเลยครับพี่น้องมันหมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ